สาวปาน
แม่น
ก็จะไปปะลูกสาวปานอีกแล้วนี่
หัวเข้าเวลามันละเฮานะมันดังปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
มาเจอเพื่อนๆเรา
ปุ๊บกินแกงหน่อไม้แล้วมันติดใจกินอยู่ทั้งวัน
เอ อเนาะ
โอ้ย
นี่นะคะ มาถึงแล้วเห็น
จิ้มนะข้าวเหนียวจิ้มด้วยนะ
แม่พีเห็นสาวปานแล้วนะคะ มารอรถ
ฮะ
ได้ถ่านแล้วฝากลงไปซด
จะไม่เห็นว่าเจ้ย
มารอรถมารอรถ
ว่าจะก้มไปมาแล้วบอก
เรานี่แล้วมารอรถที่บ้านสาวปานนี่แล้ว
อ๋อนึกว่าพ่อเปามาแล้ว
พ่อเป่านะโอ้ยจังอีกนาน เรามาก่อน
ก็น่าจะสักพักแหละเราก็มานั่งเล่นรอ
ดีกว่า
มันนะมาเล่แล้วได้ปานเฮ้ย
มา มันแซ่บเฮ้ยกินแกงหน่อไม้
เออ
อ้าวกินแกงหน่อไม้แซ่บพุ่นน้องๆก็จะกินน้ำละพุ่น
กินแกงหน่อไม้คนใดคนน่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าไปกินของมัน
ขยงขึ้นไปยังลงแม่ลงแม่ลงแม่
ลงมา
ไปไปไป
มาได้เลยจะกินของมันเลยนะ
มาหากินปูกินปลา
โอเคค่ะ
มาหอดบ้าน โอ้
ร่วมเดินทางไปนะคะ
ฟังพุ่นกับปิงปลา
ตาปานมาว่าเราไป
สาวปานก็เตรียมแล้ว
เต้นรำวงกันเมื่อแรงว่าซั่น
กระเป๋าบักใหญ่ข่อยก็ว่าสิไปซื้อกระเป๋าบักใหญ่อยู่ยังบ่ได้ไปซื้ออยู่
เอาแบบลากไหม
บ่
ลากขึ้นมา
สิเอาไป
นะค่อยซื้อมาน่ะ
ลากเห็นหยัง โอ้ยมันใหญ่เกิน
นะไม่เกินหรอกขึ้นเครื่องเผื่ออนาคตขึ้นเครื่อง
ว้ายมันไม่ได้ขึ้นดอกเครื่องนะย่านมัน ย่านติดลม <laughs> บ่เคยขึ้นเครื่อง <laughs> นี่เราก็เตรียมตัว
อันนั้นนะเฮ้ยฉันยังไม่ได้อันนั้นอยู่ไหน
เตรียมตัวไป
เพราะมันไม่มีใครเลยไหน เราไปไว้ใน
อะไร เอาอะไรมาสู่กินเนี่ย หอมทอง ของแม่เจ้ยนะไม่ได้หอมทองนะกล้วยดิบได้นี่เขาไปซื้อหมดเลยนะกล้วยสุกนะแล้วได้กล้วยดิบ
เหรอ มันไม้มากิน
เอากล้วยดิบนี่ นี่เอากล้วยดิบมาฝากเพื่อนๆ
เออ
เพราะว่าลูกค้าเต็มเลยวันนี้นะ
ว่างั้น
ขายดิบขายดีจนโอ้ยออกจากเตาไฟบ่ได้เลย
ค่อยว่าลูกค้าแต่สิขึ้นฮอดนอกค่อยว่า
โอ้ลูกค้าผัดจองจนว่าเอาอันดิบ
แม่ค้ากล้วยทอดไปแล้ว
<laughs>
แต่เขาก็จะมาส่องหาไม่ได้กินกล้วยทอด
เขากับอันมาถามอยู่ซุมือเขาบอกว่าสุกแล้วเอาไปให้ด้วยเด้อก็ลืม
อ๋อ
<laughs> จนลูกค้าบอกว่า เออ ทุกทีเลยลูกค้าบอก มาแล้วเด้อ มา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 กินมากินกล้วยแขกกล้วยทอดบ่สุกนี่มามากินน้ำกัน มานั่งนั่งนั่งกิน ให้กินอยู่ดอก มาฝากแล้วก็กินละบ่มามามาสิแกะให้สิแกะให้
หลานเจ้าแล้ว
ข่อยมาสิแกะให้อยู่ข่อยให้กินอยู่ดอกมาแกะให้ แกะให้แกะให้
ค่อย
กล้วยบ่สุก
วัน ฮะ
กล้วยไม่สุก
เอาประพงกันยังค่อยไปละมันเหรอไปประชุมมาแล้วผู้ประกอบเหรอ ค่อยไปละมันเหรอ
แกะบ่ได้บ่
เดี๋ยวฉันจะไปเอาเครื่องก่อน ฉันจะไปเอาของฉันก่อนนะ
กินเลย
ฉันจะวางโทรศัพท์ไว้นี่แหละ
กินชะกอนจะทิมโอ้ยด้านมันกินบ่หมดนั่นล่ะมันบ่สุก กล้วยมันแข็ง คือเก่าคือเก่า กินโลด หั่น โอ้ย ถิ่มแล้ว
เขาก็จ่งไว้อยู่ได้บ่
เอาอันสุกๆ มันเนี่ยอะ กล้วยมันบ่สุกนั่นแหละ มันบ่กิน กินกล้วยสุกพี้ สุกคักขนาด อ่ะ แม่พี่ก็สิไปเอาเครื่องเอาของแล้ว
ป่าอยู่มันมันหลาย
ไป แม่พีก็ไปเตรียมข้าวเตรียมของแล้ว แล้วเราก็รอไป เอากระเป๋าเก็บเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วนี่นะคะ มาพันมา มากิน มากินกล้วยสุกพี่เฮา
ยามนี้นะมันเสื้อโม่งเก่งนะเนาะ
กินโลด ปลาน้อยกับมันคือกันนั่นล่ะ
ไม่ได้ปูหาให้กินเนี่ย ไม่ได้กินปลาตัวน้อยเลย แล้วก็ว่าปลาอยู่นะ ไปเสื้อหม้อง
ปิ้งแล้วนี่ ปิ้งปลาขอนแจนา
ตัวใหญ่ๆ เหรอ ไปเสื้อหม้อง
ปลาขอนแจนากับตัวน้อยส่ำนี้ก็พอกินอยู่ดอก <laughs> มันบ่มีตัวใหญ่
แม่น
กินกับข้าว ข้าวใหม่ โอ้
มื้อนั้นน่ะปิ้งปลาเค็งกินกับอันตำมะทู
จ้ำแจ่วแบบเผ็ดๆ อัน ตำแจ่วหัวโปกโลด
จ้ำปลาเค็งให้กินกับอัน มาตำมะทูแล้วแซ่บไปแล้วกับปิ้งปลานี้แล้ว
แม่นนั่นแหล้ว
มื้อนี้ไม่ได้ไปเอามะทูอะ ปลามันไม่ได้ไปเอา
สุกแล้ว บักถั่วไฮ่บ้านเฮา กินแล้ว โอ้ นี่ล่ะ ข้าวใหม่ปลามัน
เป็นน้ำจอกๆ เถอะเด้อ มะทูนะ
ป้าอยู่ป้าแยงเนาะ ตำ
เออ อยู่หั่นละ
ตำถั่ว กินกับ
500 เดี๋ยวเอาเงินมาเถอะก่อน
ปลา กินกับปลาขอนแจนา โอ้ ปิ้งแล้ว สุกแล้ว สุกแล้ว สิกินอยู่บ่นี่ หืม กินอยู่บ่ปลานี่ หืม กินปลาอยู่บ่ มันสุกแล้วได้นี่ นั่น
ไปเบิ่งเด้อนี่มัน
เป็นตากินแล้ว โอ้ย ฮ้อน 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 ฮ้อน
เอาไปเถอะแม่
อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว มันยังบ่ทันได้เย็น
เอาไปเถอะแม่ เธอเบิ่ง เบิ่ง มันเร็วกิน
เอ๊ะ เอ๊ะ ไป
เอาไปเถอะแม่
มา
แกะให้แม่
มาพี่ มาพี่ มา
มาหาแม่มา
ฝั่งทางนี้ ฝั่งทางนี้มา
เออ
มานั่ง มานั่ง โอ้
เดี๋ยวเอาข้าวเหนียวมาให้ก่อนลูก
ข้าวใหม่ปลามัน เอาไว้ให้ยายกินนำแน่เด้อ
แม่บุญถิ่นเด้อ สมัยนั้นน่ะ ไอ้ตอนนี้ก็กินแล้วกลางเต็มคอมัน
โอ้ย แม่นนั่นแหละเนาะ
แม่บอกว่าพาไป
อันนี้ก็พอดีกับก้าง
ก้างปลานิ่น ไปนวดโรงพยาบาลแล้ว
ไป กิน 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 กิน
ตอนเราไปแล้วก็เราแบ้บ้า
<laughs> ฮอดละครั้งอะเนาะ ปิ้งปลานิลใหญ่นั้น
ปลานิลแล้วกึ่งดู ไปถึงโรงพยาบาล
นี่นะคะ ป้อนข้าวแล้วนะคะ
หายเลย
น้องพันธุ์วันใหม่ กินข้าวกับปิ้งปลา ข้าวใหม่ปลามันก็แซ่บนั่นแหละเฮ้ยเนาะ กินแบบนี้ล่ะ
ข้าวใหม่จริงๆ นะ
ข้าวใหม่แต่มันเหนียวเหนียว
เหนียวจริง
โอ้ย บ่ทันได้เอาแล้ว บ่ทันได้สีฮอดข้าวใหม่
ข้าวเก่าซะก่อนนะ
เนาะ กินข้าวเก่าซะก่อนนั่นแหละ มันกินบ่ได้ละ ข้าวใหม่มันเหนียว
มันเหนียว นี่มันดูเหนียวไหมของข้อยนี่
เหนียวนั่นแหละ โอ้ ข้อยบ่ทันได้สีกินอยู่ ข้อยกินข้าวเก่าให้มันเบิด
คุณตาชาญสีให้
ขาวงาม นะคะ น้องพันธุ์
แล้วก็ไม่กิน
กินข้าวนะคะ มันน่ากินเฉยๆ มันไม่ได้อยาก ไปกินแกงหน่อไม้พุ้นมันจั่งบ่ก้าง โอ้ย ถ้านั่งกินข้าวงามแท้พี่น้องเอ้ย
นั่งหมอบลง
นั่งกินข้าว นั่งกินข้าว มา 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 ตามนั่นละ ตามนั่นละ เออ นั่นละ
ใครจะว่า
ความสุขของเด็กน้อย ไป กินแล้วกินพอๆ คำสองคำสามคำไปแล้วเนาะ ไป ไป ไปกินปิ้งปลามันพุ้น จ้ำแจ่วหัวโปก ตำบักถั่ว โอ้ย สุดยอด สุดยอด ข้าวใหม่ปลามัน โอ้ย มันปานเดียวกับข้าวเย็นพุ้นแล้วนี่
เออ
มา กินข้าวใหม่ปลามัน
กินไหม
โอ้ย ข้อยกินข้าวมาแล้ว
ก็บอกกินข้าวกับอะไรมา
กินข้าวกับตำบักหุ่งคือเก่า นะคะ มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวนำกัน กินข้าวแล้วก็สิถ่ารถ ถ่ารถพ่อเป่าพุ้นละ จักสิมายามใดล่ะ เฮาก็มาถ่าอยู่บ้านสาวปานพี้ละ เดี๋ยวแม่พี่ก็สิเอาเครื่องเอาของ แม่เบ้นก็สิมา ไปเอาบุญนำกันเด้อมื้อนี้ เดินทางพุ้นละ ค่ำๆ พุ้นละจั่งสิฮอด ไปนั่นแล้ว บ่ไปจั่งใด มักปานนี้เนาะ <laughs> ไปหน้าฮ้านพุ้น จนปีละบัดนี้ โอ้ย ความสุข ความสุข
ได้ชิมแล้วก็เลิกกิน
สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ